สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ผมกลับมาเพื่อขยี้สิ่งที่สังคมสงสัย ยิ่งฟ้องผม ยิ่งไม่อยากหยุด เพราะมันเหมือนพวกคุณร้อนตัว แต่กลับหายเงียบมีดังนี้ รออีกหน่อย พยายามให้พ่อช่วยหาข้อมูลก่อนส่งน้ำแข็ง เรื่องข้าว3 ตันก็เงียบ เรื่องถุงมือข้างร่างไร้วิญญาณที่พากันฟ้องผมก็เงียบ เรื่องไหลปลอมก็เงียบ เรื่องเส้นผมขนหมอยก็เงียบ เรื่องเสื้อผ้าน้องและผล DNA ที่มีการตรวจ จากโรงพยาบาลอุบลราชธานีกับตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ ผลพิสูจน์หลักฐาน DNA ไม่ตรงกัน ถ้าจะฟ้องให้จับคนร้ายที่ทำน้อง ชมพู่ได้ เมื่อไหร่ถ้าพวกคุณจะฟ้องผม ยินดีต้อนรับทุกหมาย เพราะสังคมมีสิทธิ์ที่จะสงสัย ทุกคนในหมู่บ้านเพราะไม่ให้ความร่วมมือและยังจับคนร้ายไม่ได้ พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่โดนสังคมสงสัยได้ มีอีกหลายอย่างที่มันคาใจสังคมและเงียบหายไป7 เดือน อย่าลืมลงขันกันเป็นค่าปรับในศาลให้ผมด้วยนะครับทุกคนฮ่าฮ่าภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก คนแรกบอกว่าเคยได้ยินไหมลูกที่เขาว่ามีเพื่อนคีย์บอร์ดมากมายเดียวดายหน้าบัลลังก์อะไรประมาณนี้ ป้าจำไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกพ่อขับรถส่งน้ำแข็งสบายมาก จัดไปเลยค่ะคนเก่งกายพร้อมใจพร้อมสำหรับน้องชายคนนี้เสมอจ้าจักรีตอบกลับว่าให้มันจบที่ค่าปรับฮ่าฮ่าฮ่าคนถัดไปบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นห่วงน้องนะ ดูแลตัวเอง รถน้ำแข็งของพ่อคงมาส่งแถวแถวกกอกทุกวันนะคะขยี้แรงจัง ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะหลานเอ้ยด้วยความห่วงใย ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะน้องจักรี อย่าไปที่ไหนคนเดียวนะ ดูน้องชมพู่ตายยังจับคนร้ายไม่ได้ น่ากลัวมากนะครับเป็นห่วงอยู่นะด้วยความห่วงนะครับดูแลตัวเองด้วยจ้าสู้ๆนะคะน้องจักรีเอาความเป็นธรรมให้กับน้องชมพู่ค่ะ อยู่กับพี่ดอนเหลือจ้า จะขยี้เรื่องไหนก็ไม่สนใจเท่าข่าวสารตลกเรื่องนี้สนใจ พี่จะติดตามให้สุดสายป่านเลยนะ อยากรู้ว่าสีกากีมันจะแน่สักแค่ไหน ไม่กลัวด้วย ถ้าไม่พอใจ ก็ลาออกไปใส่สีอื่นไม่ต้องใส่สีกากีอีก ดูแลตัวเองด้วยนะแอด ยิ่งขึ้นไปบ่อยยิ่งแข็งแรงสู้ๆค่ะแอด กระชากหน้ากากทีละคนสร้างหนังเรื่องนี้ หยุดเถอะจักรีเป็นห่วงค่ะ จ้าช่วยกันอยู่แล้วสู้ๆนะจ๊ะจักรี ปรับค่าอะไรจ๊ะ สู้ๆจ้า เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง อยากได้ตัวคนร้ายที่สุดและขอความเป็นธรรมให้กับรถข้าวด้วย ถูกใจจริงๆจ้า จักรียอดนักสู้จ้าสู้ๆค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่หนาวเหรอคะ กลับมากกอกอีกหรือจ๊ะดูแลตัวเองให้ดีนะจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยจ้า รักษาสุขภาพด้วยครับ ผิดว่าไปตามผิดจัดไปเลยจ้า สู้ๆจ้าหลานชาย มาต่อกันที่ทาง FC ของลุงพลได้มีการบอกว่า สงสารลุงนะที่โดนทุกคนมาถล่ม ในการทำบางอย่าง บางสิ่งไม่ถูกใจของใครบางคน แต่ลุงก็ไม่ได้เป็นข้าราชการกินเงินเดือน ภาษีของใครทุกคนเข้ามาหาลุง ร่วมกันบริจาคในการสร้าง ให้นั่นให้นี่ด้วยความเต็มใจ ลุงไม่ได้ร้องขอไม่รักไม่ชอบ ก็เดินออกไปถ้ารักถ้าชอบ และอยากร่วมบุญก็เดินเข้ามา คนมีศีลมีบุญเสมอกัน ก็จะเจอกันคนบุญไม่เสมอกันด้วยการเข้ามาด่าว่าเหมือนจะแก้แค้นไม่รักไม่ชอบ ก็โบกมือลากันแค่นั้นพอ ขอให้ออกไปแบบเงียบๆแบบสันติ ดีกว่า ลุงพลจะเงียบแล้วก็นิ่งไม่เคยโต้ตอบ รักและสงสารลุงมากลุงพลทำถูกนั่งสมาธิต้องมีมารมาผจญมันกำลังทดสอบจิตของลุง ขอให้ลุงจงทำสำเร็จ ในสิ่งที่ลุงคิด จะทำขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ สู้ๆค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี คนมีธรรมคงไม่ทำเช่นนี้ เคยรักคุณน้ำฟ้ามากๆ แต่พอเธอพูดยากยิ่งกว่าอุ๊บ ร้องไห้วันแรกนึกว่าอภัย พอวันสองอ้าวไงเป็นอย่างนั้น น้ำตาอีกแหละ ไม่พอโพสต์อีก ออกข่าวอีก หมดเลยใจละลาย หายหมดเจอข่าวพวกเธอ ก็ผ่านไม่ดูก็เท่านั้นเอง ทำให้เราบาปมีเวรกรรมต่อกันเปล่าๆ ไม่ชอบ ก็ไม่เข้าไปด่าเขาทำไม สงสารลุงป้าถูกคนรุมด่า รังแกคนที่ไม่มีทางสู้ บาปหนักคนพวกนี้ ให้ลุงกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตน สู้ๆ เรานับถือของของเราอยู่ที่ใจ ใครไม่นับถือก็ช่างเขา เรานับถือของของเรา เราดีแก่ตัวเราเองจ้า ส่วนคนที่เกลียดก็ด่า คนรักก็ชม ดูได้แบบกลางๆ แล้วก็แผ่เมตตาให้ไปเลย พวกสัมภเวสี